ครัวทีพีขอเสนอ ปลากดคัง ของดีแห่งตำบลหอมศีล
ปลาที่ขึ้นชื่อว่า
เนื้อเหนียวแน่น
ส่วนใหญ่แล้วเจ้าคัง
จะถูกคัดสรรและคัดเลือก
ไปอยู่ในเมนูเพราะเนื้อเจ้าคัง
ลวกจิ้ม จะไม่เหลว สู้ไฟสู้น้ำร้อนดีนัก
แต่วันนี้ถ้าจะให้ลวกจิ้มอย่างเดียว
มันดูไม่มืออาชีพ
เพราะฉะนั้น
หวยก็เลยมาออกที่
เมนู
ต้มยำปลาคัง ได้ปลามาแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลง ทำการสับๆ หั่นๆ หัดหั่นสับๆ เพื่อแยกเนื้อกับกระดูกออกจากกัน นำมาล้างเพื่อเตรียมความพร้อม แผนกตำก็ตำไปไม่แคร์สื่อ และแล้วก็มาถึงช่วงการปรุง ก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี คนอร์ รวมไปถึงไฮไลท์มะขามอ่อน อย่าเพิ่งไปนอน หันกลับมาอีกทีก็ตักเนื้อใส่หม้อตามอำเภอใจ และแล้วก็ต้องปิดฝาหม้อไว้ แล้วตามด้วยน้ำมะขามเปียก เติมความเร่าร้อนด้วยพริกแดงหั่นซอยทุบ โยนเข้าไปในหม้อ ล้างผักชีซอยให้ยับ แล้วจับใส่พร้อมกับต้นหอมผักชีหนึ่งกำมือ และเมื่อลองคนแล้วไม่หนำใจ เติมมะนาวไปอีกสามฝา ถ้ายังไม่หนำใจก็จัดไปกับน้ำมะขามเปียกโอเชียนฟู้ด ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ต้องรอคอย แต่คอยนานจนมืด ชิมในที่มืดเลยแล้วกัน ต้องบอกว่าเนื้อเหนียวนุ่ม เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว